เจ้าเก่ามาตามคำเรียกร้องนะครับที่อยากจะกินแบบร้านบ้านๆวันนี้มาที่นี่ครับมักกะสันฮะและราคาเพียงแค่ สี่สิบ บาท มาร้านนี้ทิวสนก๋วยเตี๋ยวไก่บะหมี่ไข่ทำเอง
ชื่อบุญพลีค่ะนามสกุลดอนศรีจันทร์นะคะ คนแถวนี้เขาเรียกชื่อเจ๊ปูค่ะอ่าจะถ้าเจ๊เจ๊ปูเนี่ยคนจะรู้จักเยอะหน่อย ร้านตั้งอยู่ณตรงนี้ สิบห้า ปีแล้วค่ะ เริ่มขายก๋วยเตี๋ยวมาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสามสิบค่ะ ทิวสนก๋วยเตี๋ยวไก่เหรอคะเออความจริงเนี่ยเดิมทีเนี่ยมันเป็นชื่อของแฟนนะคะชื่อโกศลคุณโกศลแล้วพอดีเราขายเมื่อก่อนนี้ขายรถซาเล้งใกล้ๆต้นสน ก็เลยตั้งชื่อเป็นชื่อทิวสนก๋วยเตี๋ยวไก่ ร้านเราทำเองทุกอย่างเลยค่ะบะหมี่เราทำเอง ไม่ใส่สารกันบูดเริ่มเริ่มแรกนะคะ เราใช้มือทำเอา แล้วตอนนี้ก็ก็ปรับปรุงมาเรื่อยๆ พอมีทุนนิดนึงเราก็ไปซื้อเครื่องมา ใช้เครื่องทำมันก็จะสะดวกสะดวกขึ้น ร้านเราเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ คนก็ลูกค้านี่ก็จะหมุนเวียนมาตลอดนะคะ อย่างบางทีเนี่ยเขาเลิกจากผับมาเขาก็จะแวะมาทางนี้ มาจากทองหล่อเขาจะมาแวะตรงนี้ เพราะเขารู้ว่าร้านนี้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอืมค่ะ ที่ร้านเราเนี่ยจะแจกฟรีทุกวันละงาน เพราะวันละงานนี่ก็จะแบบ สองสามพันถ้วยอะค่ะ คือใครมาก็ได้กินหมด ค่ะ คืนกำไรให้ลูกค้า แล้วมันเหมือนกับว่าเออ เขามาซื้อเราทุกวันทุกวัน แต่เออบางทีมันเรามีโอกาส แม้แต่น้อยนิดน่ะ เราคืนกำไรให้เขาลูกค้าลูกค้าก็ยังดี เออ เพราะว่าเราไม่ได้เอากำไรมาก แต่เราเอาส่วนมาก กำไรแล้วได้นิดเดียวแต่เราเอาจำนวนถ้วย ได้ถ้วยเยอะเออถึงมันจะได้น้อยแต่มันก็ดีมันสุขใจอิ่มใจกว่านะค่ะ
มาแล้วครับบะหมี่ที่ถือว่าวันนี้เรามาเมนูเดียวปังๆเลยนะครับสำหรับทิวสนก๋วยเตี๋ยวไก่บะหมี่ไข่ทำเองนะฮะคืออยู่ตรงหน้าผมนะฮะสี่สิบบาทได้อะไรบ้างมาดูกันดีกว่านะครับอ่ะมาดูเลยฮะแน่นอนว่าเส้นบะหมี่ไข่ทำเองสีเหลืองอยู่ตรงนี้นี่นะฮะโอ้เหนียวเหนียวเลยหนึบๆนะนะ นอกจากนี้ก็จะเป็นเนื้อไก่นะฮะเนื้อไก่ ไก่ฉีกนะครับ และไฮไลท์สำคัญที่ทางแม่ปูบอกว่าร้านนี้ทุกคนมาต้องสั่งนั่นก็คือ เอ็นฮ่องเต้ตัวนี้ครับเป็นเอ็นข้อไก่ที่ทางร้านนี้คิดค้นสูตรขึ้นมาเองนะครับมา เส้นบะหมี่ไข่ครับสมกับที่เป็นบะหมี่ไข่ทำเองนะครับเป็นบะหมี่ที่เหนียวนุ่มนะครับไม่เละนะครับนี่ถือว่าเป็นเมนูเด็ดของร้านเลยนะครับผมซัดเมนูเป็นบะหมี่ไข่ทำเองของร้านทิวสนเลยนะฮะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ทิวสนนะคะ ร้านเราอยู่ถนนริมทางรถไฟสายแปดริ้ว ข้างป้อมรถไฟ ซุ้มพระรามเก้านะคะ อยากเชิญชวนให้คนมามากินก๋วยเตี๋ยวไก่ที่รสชาติอาจจะไม่เหมือนใคร ถึงจะไม่มีไม่ไม่โดดเด่นมาก แต่เราก็อยากให้มาลองนะคะ เพราะว่าร้านเรา คือเราถ้ามาแล้วอยากให้ลูกค้าอิ่ม ถ้าลูกค้าอิ่มเราก็สุขใจ ถ้าใครมีเงินไม่พอ หรือใครไม่มีเงินก็สามารถที่จะมาบอกเจ๊ได้เลยนะคะเพราะเจ๊ให้ทุกคนค่ะ เจ๊อยากให้ คือการให้มันไม่มีที่สิ้นสุดอยู่แล้ว ถ้ายิ่งให้ความดีมันจะยิ่งกลับมาหาตัวเรา เจ๊ก็อยากให้อะค่ะ ถ้าใครสนใจก็แวะมาชิมกันได้นะคะ